บาน เห็นบ่ครับพี่น้องเอาเก็บซะก่อน ดึงขึ้นมา
โอ้น้องจ้าพี่น้องโอ้ย
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้มานะครับเนาะ แดงก็แล้วบานนี้ก็มาละงูกแดงครับ มา ขาลายอีกพี่น้องอีกสองดอกหมู่นี่หมู่ใหญ่ จักดอกหนึ่งหนึ่งอยู่นี่
หลายดอกอยู่จ้าพี่น้อง
ละโงกครับ เอาเห็ดหน้าแลละเห็ดหยังน้องหนึ่งมัน
เนาะ
ก็ใหญ่ละเห็ดหยังน้องหนึ่ง
เพิ่งไข่จ้ะ พี่น้องเฮ็ดเพิ่งไข่จ้ะ
เก็บเห็ดก่อแล้วก็ครับบัน มีเห็ดหยังแน่น้องหนึ่ง
เฮ็ดกอเฮ็ดเผิงพี่น้องเฮ็ดลังแหล่จ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับเนาะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเบิ่งทั่วโลกนะครับเนาะ เอาสำหรับวันนี้ก็พอกับช่องวินวินคนหากินแหลกนะครับในเช้า ของวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะ เริ่มต้นด้วยเห็ดก่อใหญ่นะครับเห็ดแดงกอ ดอกจูมงามๆเลยนะครับ แกงกำลังหวานเลยครับช่วงนี้
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายจ้า
ครับนี่ก็พอกับบ่าววินวินกับน้องหนึ่งคือเก่านะครับ พิกัดน้องจองของไห้คือเก่าครับเดี๋ยวยังจะบอกละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
อ่าพี่น้อง
เห็ดก่อใหญ่อีกดอกหนึ่งครับ เอาเห็ดย่างอีกหนึ่งหนึ่ง
เฮ็ดกอพี่น้อง
ดอกงามๆเลยนะครับเนาะ ครับดอกงามๆเลยนะครับ เห็ดหยัง
เฮ็ดกอเอาพี่น้อง
สองดอกนะครับ พี่น้องอีกดอกหนึ่งครับเห็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เฮ็ดกอใหญ่พี่น้อง อึบ เบิ่งขาพี่น้องเบิ่งขาพุ่นน่ะ
ดอกแบบงามเลยนะครับเนาะ หนึ่งนะครับพี่น้อง ก่อใหญ่นะครับเนาะ ครับแมงกินไปเนี่ยแหละครับแต่ดอกยังแข็งงามอยู่ครับ อ่ะพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งครับ ก่อใหญ่
จีมเอาพี่น้องคือเฮ็ดละโงกขามันใหญ่
ใหญ่แล้วก็มา
มาพี่น้องเฮ็ดลังแหล่จ้ะ มาพี่น้องเฮ็ดลังแหล่เนาะจ้ะเนาะ
หมูนี่จักดอก
หลายดอกอยู่จ้ะ
เป็นละดอกเห็ด นี่นะครับ อีกดอกหนึ่ง ยังอยู่พื้นอีกนะครับเนาะเดี๋ยวคัดเราจึงไปเพื่อความนิ่งของภาพ ครับ พี่น้องก็หลายแห่งเลยครับมื้อนี้ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ นะครับ พี่น้อง เบิดล้วนหนึ่ง
จ้ะ หาไหมพี่น้องหาไหม
ย่างเนาะพี่น้องย่างครับนี่ครับ เห็ดหน้าเล่มื้อนี้ก็ ใกล้สิโมงหนึงแล้วเด้ครับนี่แต่ว่าฝน ซอแซมาแต่เช้านะครับเนาะ มันมืดเนี่ยจักหน่อย เข้าไม้เห็ดก่อใหญ่เด้ครับมื้อนี้แต่ว่าเห็ดหน้าแหลออกนำกันนะครับ เพราะลักษณะดอกมันคล้ายกันครับมันก็เลย นะครับ ครับพี่น้อง
ต้องแลจ้ะ พี่น้องจุ่มๆเลยเนาะจ้ะเนาะ
จุ่มงามๆเลยนะครับ
เอามาจ้ะพี่น้อง
โอ้ดอกงามแฮงครับ
งามๆเลยจ้ะ
อยู่พุ่นอีกบ่
เป็นกระแม่
พี่น้อง
จุ่มเลยจ้ะจุ่มเลย
พอหมู่ละบันครับ <coughs> หมู่โทษครับ นี่ครับพี่น้อง
จุ่มงามๆเลยจ้ะ เอาสองดอกอีกเนาะ
อ่าไปเอาทางหลังอีกนะครับไป นี่ยายเลยเลยพี่น้อง ดอกหนึ่งนะครับดอกกำลังงามเลยครับพี่น้อง ครับ เมื่อวานก็มาเลยครับเมื่อวานที่แปดนะครับ
ถ้าบ่เคลียร์มันพี่น้องมันก็เลยได้เก็บอีกนะจ๊ะ นี่จ้ะ
จักดอก
สามดอกพี่น้อง
ยังอีกอยู่ครับยังอีกอยู่ นี่นี่อีกนะครับ อยู่พุ่นอีกดอกหนึ่งครับหน้าแหล่กันบ่เคลียร์ก็ออกเป็นหมู่เนี่ยนี่เนาะครับเนาะ เอาพี่น้องฝนลงแล้วครับตอนนี้ บ่เป็นหยังนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หน้าแหล่คือเก่าบ่นึง
แม่นจ้ะ
ยังอีกบ่
ยังอยู่จ้ะน้ำหุ่นจ้ะ
สองพี่น้อง น่าแลละเฮ็ดหยังน้องนึงมัน
เห็ดกอจ้า
มองว่านนี่นะครับเนาะ ดอกงามบ่ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้สวยงามนะครับ ดอกจูมงามเลยตัวนี้ ครับ เห็ดผึ้งดำครับเห็ดชนิดนี้ไผบ้านได้ลองต้องลองครับ เดี๋ยวจะติดใจนะครับ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกงามเลยนะครับ อ่ะเครื่องตาแล้วครับมื้อนี้ ในวันที่เก่านะครับเนาะ อ่าพี่น้องแดงกออีกครับ
ดอกเดียว
กอใหญ่
เนาะ
กอใหญ่ละเฮ็ดหยังน้องนึง
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
เฮ็ดหยังอีกน้องนึงเหมือนเดิม
เห็ดกอใหญ่จ้ะ
ครับดอกงามๆเลยนะครับเนาะ น้อง เห็ดละโงกครับ เอาเห็ดละโงกแล้วไปเอาเห็ดกอใหญ่อีกนะครับเนาะ ผมนี่เกิดสองอย่างเลยมื้อนี้ ครับพี่น้อง จูมงามๆเลยครับ
พี่น้องเห็ดผึ้งไข่จ้ะ
เก็บเห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งไข่นะครับ อ่าพี่น้อง
พี่น้องเนาะจ้ะเห็ดกอจ้ะ
เอาเห็ดผึ้งไข่แล้วก็มาเห็ดกอนะครับ นี่ดอกหนึ่งครับ
อีกดอกหนึ่ง
อืออย่างงามเลยดอกนี้ มาพี่น้อง
จ้ะเห็ดเห็ดลังแลจ้ะ
ออกน้ำกันเลยกับผมเห็ดกอนะครับเนาะ ผึ้งไข่เนาะพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับกำลังจูมนะครับเนาะ อีกสองนะครับเนาะเห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกหน่อยกันนะครับพี่น้องเนาะ อ่าดอกงามๆตามมาครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกที่สามที่สี่ครับ มา
เห็ดละโงกพี่น้อง
ผึ้งไข่แล้วก็มาละโงกครับ นี่ครับไข่มัน ไข่เห็ดละโงกนะครับ แม่นมาหนึ่งหนึ่งเบิ่งหัวมันเบิ่งเลย แม่นนี่แน่เนาะแม่นนี่ครับ อ้าวครับพี่น้อง จุ่มงามเลยนะครับ โงกเหลืองเนาะพี่น้อง บานครับ บางนี้มันเคยเกิดหลายเลยครับแต่ไฟใหม่นะครับผมมาเบิ่ง หลายเทื่อแล้วก็เห็นนะครับนี่ ลอยออกออกบ่หลายครับกันไฟใหม่ พี่น้องดอกหนึ่ง บานคือกันนะครับนี่ครับ พี่น้องขาลายครับ เผิงขาลายนี่ละเห็ดชนิดนี้ในคลิปนี้มีให้เก็บตลอดนะครับ กันได้ออกออกตลอดฤดูครับ
มาพี่น้องเฮ็ดขาลายจ้ะ
เป็นหนึ่งหนึ่งมาเก็บนะครับย่างหาอยู่หัน ผมเก็บเดียวมาสองสามดอกแล้วถึงละโงกบานครับ อยู่พุ่นอีกจักดอก
สามดอกจ้ะ
นี่อีกดอกหนึ่งครับดอกงามเลยนะครับ พี่น้องครับอีกดอกหนึ่งครับ แบบงาม
คุณดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้แห้งงามนะครับพี่น้อง ว้าว ขาลายอีกพี่น้องอีกช่องดอกมูนี่มูใหญ่เติบนะครับ มูนี่เจ็กดอกหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกจ้ะ
อ่ะพี่น้องเอาเห็ดเผิงขาลายนะครับมาเอาเห็ดลังแหล่มันครับ จักดอกหนึ่งหนึ่งอยู่นี่
หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง
อีกนะครับเนาะเดี๋ยวเอาตัวนี้กันครับนะครับ ดอกงามเลยนะครับพี่น้อง นี่อีกสามนะครับ อีกช่องดอกครับเก็บเบิดบางหันครับ บานกับจูมนะครับเนาะ อ้าวพี่น้องล้างแลแล้วก็มาคาลายนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ อ่าเห็ดแห้งหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งดำพี่น้อง ดอกเดียวจ้ะ
ไปเลยใส่ตา เก็บเห็ดผึ้งดำและเห็ดหยังบานนี่
เห็ดกอพี่น้อง
ก่อใหญ่ดอกสวยๆแดงๆนะครับเนาะ พี่น้อง
<laughs> พี่น้องเอ้ยตะลิโตน
แกงเสียบคือเก่าครับ
โอ้น้องจ้าพี่น้องโอ้ย
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้มานะครับเนาะ
บานพี่น้องเอ้ย
แดงก็แล้ววันนี้ก็มาละโงกแดงครับ สีแดงๆเลยมื้อนี้ พี่น้อง
เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่จ้ะ มาพี่มาพี่วิน
อหย่างเนอกวันนี้ครับ
เบิ่งเห็ดกอพี่
อ่ะเบิ่งครับพี่น้องบ้านนี้ เห็นบ่ครับพี่น้องอ่ะเก็บซะก่อน ดึงขึ้นมาโลดมันจัง อันนี้ จักดอก
สองจ้ะโอ้ สามดอก
สาม
สี่
สี่ ดึงขึ้นมาเลย
โอ้ยตัดเอาละ
ห้า
พี่น้องโอ้ยอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย โอ้
หกดอกบ่
หกดอกจ้ะ
เอานะครับบานมาพอน้องหนึ่งแล้วครับบาน ผมย่างไปหาเห็ดเหมือนกันนะครับ เอามาสรุปเห็ดกันครับบาน มีเห็ดยังแน่น้องหนึ่ง
เห็ดกอเห็ดเผิงพี่น้องเห็ดลังแหล่จ้า
ครับส่วนหลักๆมาหมานเห็ดกอรอบสุดท้ายนะครับเนาะรอบ สิปิดคลิปนี้นะครับ พอได้หลายเติบอยู่นะครับเนาะ เห็ดขาลายขายังก็มีครับเพิงเลือดเพิงเนื้อแดง เพิงไข่เพิงสารพัดแหละครับวันนี้ครับ เป็นยังไงน้องหนึ่งวันนี้
เมื่อยแล้วพี่น้องหิวข้าว
หิวข้าวแล้วนะครับป้าสิได้เวลาเมื่อกันแล้วครับบัดนี้ วันพาพี่น้องครับไปคุยกันนะครับสวัสดีพี่น้องกัน
สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้าเนาะ
ครับผมไปครับพาไปคุยกันครับบัด นะครับบัดพี่น้องมาคุยกันครับ นี่นะครับเห็ดของเฮาครับ ในวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ก็แรมสิบห้าค่ำนะครับเดือนแปดครับ อ่าวันนี้คือสิพ่อซ้ำนี่นะครับเนาะเมื่อยแล้วนะครับน้องหนึ่งก็เมื่อยแล้ว ก็ได้หลายเติบครับมาตรฐานที่เก่าครับ มาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่านะครับเนาะเอาละครับคลิปนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องมากนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ผู้ที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่ท่านติดตามอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับเพื่อมีข่าวสารใหม่ๆจากเห็ด แต่ละชนิดที่เกิดแต่ละอาทิตย์แต่ละมื้อแต่ละสัปดาห์นะครับแต่ละเดือน พ่อแม่พี่น้องก็สิได้ฮู้ก่อนไผครับ พร้อมที่เขามาเก็บก่อนไผนะครับเนาะเอาละครับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ